เราทุกคนคงเคยมีความโกรธและอาจจะเคยรู้สึกเสียใจกับผลลัพธ์ที่ตามมาจากความโกรธนั้น แล้วจะทำอย่างไรเราถึงจะควบคุมอารมณ์ไม่ให้โกรธได้ วันนี้หลวงพี่มีห้าวิธีระงับความโกรธที่ได้ผลมาบอก หนึ่ง ให้เรานึกถึงโทษของความโกรธ ความโกรธนั้นให้โทษประการต่างๆมากมาย หาคุณไม่ได้เลย ผู้ที่ถูกความโกรธครอบงำย่อมสามารถประพฤติชั่วได้ทั้งทางกาย วาจา และใจ ตายไปย่อมไปตกนรก สอง ให้เรานึกถึงความดีของคนที่เราโกรธ คนเรานั้นย่อมจะต้องมีทั้งความดีและความไม่ดีอยู่ในตัว ถ้าหาความดีไม่ได้จริงๆ ก็ให้เรานึกสงสารเขาว่าต่อไปจะต้องประสบผลร้ายจากการประพฤติไม่ดีอย่างนี้ สาม ให้เรานึกถึงความจริงที่ว่าความโกรธคือการทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ คนที่โกรธแล้วเป็นสุขนั้นไม่มีในโลก ดังนั้นถ้าเราไม่อยากทุกข์ก็จะต้องไม่โกรธ สี่ ให้เราพิจารณาว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน หากเราโกรธแล้วทำชั่วขึ้นมา เราย่อมจะต้องได้รับผลของกรรมนั้น ห้า ให้เราพิจารณาถึงอานิสงส์ของความเมตตา ความโกรธมีโทษก่อให้เกิดผลร้ายมากมายฉันใด ความเมตตาก็มีคุณ ก่อให้เกิดผลดีมากมายฉันนั้น ผู้ที่มีจิตเมตตาย่อมสามารถเอาชนะใจคนอื่นได้ ซึ่งเป็นชัยชนะที่เด็ดขาด ไม่กลับมาแพ้อีก เพราะไม่มีการจองเวรพยาบาท ผู้ที่ตั้งอยู่ในความเมตตา จึงชื่อว่าเป็นผู้ที่ทำประโยชน์ให้แก่ทั้งตนเองและผู้อื่น นี่ก็เป็นห้าวิธีระงับความโกรธที่ได้ผล ก็ลองไปปรับใช้กันดู ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักและปรารถนาดีกันด้วยนะ ขอเจริญพร